หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยทั่วโลกมีเด็กที่เสียชีวิตจากภาวะการขาดอากาศหายใจ หรือที่บ้านเราเรียกว่าโรคไหลตายในเด็กประมาณ สามพัน คนต่อปี ในปัจจุบันนี้เนี่ยในเมืองไทยเองยังไม่มีที่นอนที่ตอบโจทย์ความกังวลของคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องนี้ เราในฐานะที่เป็นแม่คนหนึ่งจึงได้เข้าใจในปัญหา แล้วก็ได้พัฒนาตัวเบาะนอนหายใจผ่านได้ของ Airy ขึ้นมาค่ะ สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็คือเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณหนึ่งปี เขามีกล้ามเนื้อที่ยังไม่แข็งแรง เมื่อเขานอนคว่ำหน้าจมไปกับที่นอน ทำให้เขาไม่สามารถพลิกตัวกลับมาได้ ขาดอากาศหายใจได้ หลายคนสงสัยนะคะว่าเบาะนอนหายใจผ่านได้เนี่ยมันหายใจได้ได้ยังไง สิ่งที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีกับวัสดุที่เราใช้นะคะ เราใช้วัสดุเรียกว่า อี วี เอ หรือ Ethylene Vinyl Acetate เป็นวัสดุเดียวกับที่ใช้ทำยางกัดของทารกระดับฟู้ดเกรด ปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ ขึ้นโครงสร้างเป็นเสมือนรังนก ทำให้มีโพรงอากาศ อากาศสามารถไหลผ่านได้ดี ถ้าเราเอาหน้าแนบลงไปเนี่ยเราจะสามารถหายใจได้เลย ไม่มีแรงต้านของอากาศนะคะ ตัวผ้าปูเองหรือเครื่องนอนอื่นๆของเราก็ออกแบบให้หายใจผ่านได้เช่นกัน โดยที่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยจะมีรูเล็กๆให้อากาศสามารถระบายได้ดี เบาะของเราผ่านการทดสอบจากสถาบันวิจัยประเทศเบลเยียม ว่าสามารถหายใจผ่านได้ดีกว่าเบาะชนิดอื่นๆถึง เจ็ด เท่า ระยะการใช้งานประมาณ ห้า ปีค่ะ สามารถถอดซักล้างได้ทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ นอกจากเรื่องของวัสดุแล้ว ก็ยังมีเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเรื่องไฟไม่ลามลุก เพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้ในกรณีที่เบาะติดไฟจากสาเหตุอะไรก็ตาม โจทย์ใหญ่ที่เราคิดว่าเป็นความท้าทายอย่างมากเลยสำหรับพวกเราก็คือ เราจะทำยังไงให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาของโรคไหลตายในเด็ก ครั้งแรกที่เราวางจำหน่ายเราเลยตัดสินใจว่าเราจะไปออกบูธการแสดงสินค้า ยืนอธิบายให้ลูกค้าแต่ละท่านฟัง ลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการทดลองด้วยตัวเอง โดยการหายใจผ่านเบาะดู ปรากฏว่าหายใจได้จริงๆ ลูกค้าก็เลยเกิดความเชื่อมั่นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นนะคะ ผลตอบรับในครั้งนั้นเนี่ยถือว่าดีกว่าที่เราคาดไว้มาก พอลูกค้าได้ใช้ลูกค้าชอบ ลูกค้าก็บอกกันปากต่อปาก ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สังคมเนี่ยรู้สึกตระหนักถึงปัญหาของโรคไหลตายในเด็ก จากความสำเร็จก้าวแรกของเรานะคะ เราก็วางแผนไว้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเพิ่ม Product Line ให้มากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มวัยที่โตขึ้นนะคะ โดยยังยึดถือหลักการที่ว่าความปลอดภัย ความสบาย และการส่งเสริมสุขภาพการนอนและชีวิตที่ดีของเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ค่ะ